รถเยอะลูก
ลงเลย
นะรถเยอะลูกรถเยอะ
ไม่เยอะหรอกลงคนลงไปก่อนเลย
มีอะไรกัน ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์กันไป อ๋อมีอะไรกันครับ จุดอะไรกันครับ
คือหมายถึงว่าถ้า
เฮ้ยจุดอะไรพี่เป่าเมาเหรอพี่ อ๋อมีเป่าเมาด้วย
ไปหาข้าวกินแล้ว
คืออะไรกันครับคืออะไรกันครับ
งั้นตอนนี้ไม่มีอะไร
โดนอะไรกันพี่เรื่องอะไรกันนะ
ขึ้นรถเลยนะครับ
มีอะไรกันเหรอ
รถมอเตอร์ไซค์คันไหนบ้างมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวตำรวจ
เป่าแอลกอฮอล์
เดี๋ยวไปห้อง
ไหนจุดเป่าอ่ะ ไหนโปรยไหนป้ายอ่ะเก็บแล้วเหรอ
หมายถึงว่าคันไหนของเรา
มีโปรยมีป้ายไหมอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอย่างนี้นะ
จะเป็นเพิกชุมแพสิ
ฮะ
อย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้
จะเป็นเพิกชุมแพ
ผมไลฟ์ที่ชุมแพเมื่อกี้เนี้ยหนีเข้าป้อมไปแล้ว
พี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่างนี้
หนีเข้าสอนอไปแล้ว
พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังนะ
อ๋อแล้วพี่จะผลักผมทำไมอ่ะ
คือผม ไม่คือผมเป็นรองผู้กำกับที่นี่นะครับ
ก็รู้พี่จะผลักผมทำไม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างแรกนะ
ก็พี่ผลักผมทำไมเนี่ยพี่มาผลักผมเนี่ย
ไม่ ได้ผลักเดี๋ยวอย่างแรกนะครับ
เอา
เดี๋ยวผมชี้แจงเราก่อน
พี่ไม่ผลักพี่ผลักอกเมื่อกี้นะ
ไม่ เดี๋ยวฟังก่อนนะเดี๋ยวใจเย็นแล้วฟังก่อน
ไม่ใช่พี่มาผลักผมถามเขาอยู่ว่ามีจุดอะไร
อย่างนี้ คือคุณอย่าคือจริงๆเนี่ยถ้าคุณสงสัยอะไรคุณถามได้ถามผมเนี่ย
ผมถามเขาก่อนว่าจุดอะไรพี่บอกเขาบอกเป่าเมา
ผมเป็นหัวหน้าที่นี่คือ
ผมรู้ผมเข้าใจผมถามว่าเขาจุดอะไรแล้วพี่มาผลักผมเรื่องอะไร
คุณถามหัวหน้าด่าน คือตรงนี้ ไม่ใช่จุดอะไรครับตรงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเป็นนโยบายให้กวดขัน
ไม่ใช่ ผมก็รู้
นะ เข้าใจไหม คือถ้าถามว่าเป็นจุดเนี่ยไม่ใช่จุด
แต่พี่มาผลักผมเรื่องอะไรผมถามเขาดีๆ
ผมไม่ได้ผลัก
สวัสดีครับผม
ฮะ
ผมพันตำรวจโทธรรมวิทย์เดี๋ยวนี้ถ้ามีอะไรถามผม
โอเค
พวกพี่ถามผมเลย
พี่มาผลักผมเนี่ยเขาก็เห็นหมดอ่ะ
อัน
งั้นเดี๋ยว
นี้เป็นจุดอะไรครับ
ผมถามเขาว่าจุดเป่าแอลกอฮอล์
แจ้งทีมงานมาเดี๋ยว มันจะเป็นการ
ผมบอกว่าไหนชื่อเป่าอยู่
อ๋อจุดเป่า
ให้
ไหน
แอลกอฮอล์
เข้าไปเป่าที่ด่านทีเดียวนะ
ใช่
อันนี้เป็นจุดเป่าแอลกอฮอล์
คือไม่ใช่จุดเป่าแอลกอฮอล์เดี๋ยวฟังที่ผมพูดอ่ะ
แต่เขาบอกโดนเป่าแอลกอฮอล์
อย่างนี้พร้อมกันเลย
โอเค
ก็พี่ลองเป่าแอลกอฮอล์ผมถามเขาอยู่
เดี๋ยวคุณฟังผมทีเดียวเดี๋ยวถ่ายพร้อมกันทีเดียวเนาะ
เอาฟังอธิบายก่อนโอเคหยุดก่อนพวกเรา
ทีนี้เดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวฟังผม
ฟังอธิบาย
คืออย่างนี้ถ้าคุณตั้งใจจะมาหาเรื่องเจ้าหน้าที่หรือก่อกวน
ใครมาหาเรื่องท่านอย่าพูดอย่างนั้นเนี่ย
เข้าใจไหม
ท่านเป็นผู้กำกับท่านสารวัตรพูดอย่างนั้นไม่ได้มาหาเรื่อง
สารวัตร ผมไม่ได้มาหาเรื่องนะครับอย่าสารวัตรอย่าพูดอย่างนั้นนะครับ
ท่านอย่า
ใช่เข้าใจ
ไม่ใช่สารวัตรสารวัตร
หาเรื่อง
ท่านบอกพูดมาหาเรื่องผมมา
อย่า
อย่าเพิ่ง
ถามเขาดี
สารวัตรไม่ติดกล้องด้วยนะ
คือ
สารวัตร
ได้ผมเข้าใจ
ๆกล้องก็ไม่ติด
กล้องไม่มีนะครับ
อย่ามากล่าวอ้าง
เป่าเมากล้อง
สารวัตร
คุณกำลังถ่ายผมอยู่
ก็ไม่ติดท่าน
อย่ามากล่าวอ้างถ้าบอกว่าผมหาเรื่อง
ก็ไม่เปิดกันเลยผมถามหน่อยก่อนคนอ่ะ
เอาเราฟังก่อน
แจ้งความจับผมได้เลย
ไม่คุณฟัง
เอาแล้วงานนี้
ท่านมาพูดอย่างนี้ได้
แล้วคุณก็มายืนเลย
อุ้ย
เดี๋ยวผมจะพูดทีนี้
นายแล้ว
ผมถามเขาว่าทำอะไรกันพี่บอกเป่าเมา
ไม่ ไม่คุณมาถามผม
สารวัตร
นี่
ผม
สารวัตรอะไร
ผมเป็นหัวหน้า
ถามประชาชนก่อน
เหตุผล
เอาขอเบอร์ผู้บังคับการ
เดี๋ยวนะงั้นฟังไม่เป็นไร
สารวัตรบอกได้ไงว่าผมมาหาเรื่อง
เดี๋ยวอย่างนี้
ตั้งแต่สี่แยกแล้วเนี่ยไปยืนดักเขาอะ
ผมยังไม่ได้บอกว่าคุณมาหาเรื่องแต่ว่า
ใครพูดเมื่อกี้ใครพูด
ฟังก่อน
ท่านสารวัตรพูดใช่ไหม
ให้ผมพูดให้จบนะ
ท่านพูดเมื่อกี้เนี่ย
ใครพูดเมื่อกี้ว่าผมมาหาเรื่อง
คืออย่างนี้การพูดว่าหาเรื่องเนี่ยหมายถึงว่าถ้าคุณไม่หาเรื่องคุณควรจะถามผมดี
แล้วคุณจะพูดทำไมว่าผมมาหาเรื่อง
ผมถามประชาชนก่อนว่ามีเรื่องอะไรท่านมาผลักผม
ๆมัน เป็นการถาม
เมื่อสักพักนี้จะให้ท่านสารวัตรอธิบายใช่ไหมครับ
ไม่ คือถ้าผลักเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งผมไม่ได้ผลัก
ท่านเปิดกล้องไหมกล้องมีกล้องไหมกล้อง
เมื่อกี้จะให้สารวัตรอธิบายครับผมกำลังฟังอยู่
ต้นหน้าอกอ่ะ
ใช่ฟังแล้วฟังนะทีนี้
อธิบายไปเมื่อกี้สักพักหนึ่งว่าสารวัตร
อย่างนี้ พี่ อย่างนี้
มาหาเรื่อง
การหาเรื่องหมายถึงว่าถ้าคุณทำแบบนั้นเนี่ยแต่ถ้าอย่างคุณเนี่ยไม่เป็นไรคุณเข้าใจไหม
ท่านยังบอกเลยตรงสี่แยกใช่ไหมเนี่ยคนเก่าเลยสี่แยกอ่ะที่อยู่สี่แยกเลยอ่ะคนนี้แหละ
เนี่ยบอกเขาหน่อย บอกเขาหน่อยว่าอย่างนั้นอย่าเพิ่งไปกวนมาถามหัวหน้าเลยเขาจะ
เวลาพวกเรามา
คือคุณถ้าคุณไปจ่อเขาอย่างนั้นอ่ะเจ้าหน้าที่เขาทำไม่ได้คนตอบคำถามอยู่ตรงนี้
ก่ออะไรผมถามประชาชนว่าโดนอะไรเขาบอกโดนเป่าเมาแค่
ตายแล้ว เออ
คืออย่างนี้
นั้นแล้วท่านผลักผมออกมา
คุณถามประชาชนได้แต่ว่า
อืม
คุณก็ต้องให้เจ้าที่เขาทำงานเป็นขั้นเป็นตอนไปคือถ้า
ครับ เดี๋ยว
ก็ทำไม่ได้ผมไม่ได้ขัดขวางพี่เลย
ผิดเนี่ย หลักฐานคุณ หลักถ้าพวกผมทำผิดนะ
เดี๋ยวนะเอาโอเคโอเคครับเดี๋ยว
ถ้าพวกผมทำผิดเนี่ย คุณมีหลักฐานคุณถ่ายคลิปคุณดำเนินการทุกอย่างอยู่แล้ว
ผมบอกว่าจุดเป่าเมาใช่ไหมแล้วจุดตรงไหนเป่าเมา
ได้นะครับได้ครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นทำงานเลยนะ
ครับ
คุณต้องเนี่ยผมรับผิดชอบตรงนี้แล้วผมเป็นหัวหน้าผมเป็นรองผู้กำกับ
ทำงานไป ครับ
แล้วท่านเนี่ย
นะครับ
body camera ก็ไม่ติด
ด้วย
คืออย่างนี้เดี๋ยวฟังก่อน
ท่านมาบัตรหน้าที่โธ่ท่านเอ้ย
ที่ไม่ติดเพราะอะไรเดี๋ยวคุณมาฟังคุณมาฟัง นี้
เนี่ย body เปิดที่ไหนอ่ะ
ที่ไม่ติดเพราะมันไม่ใช่ด่าน
ไม่ใช่ด่าน
นะครับ ผมไม่ได้ตั้งด่านถ้าด่านถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งต้องตั้งกลวยต้องมีการสอน
ก็ body camera ไม่มีใครเลยเปิดเลย
แต่ตรงจุดเนี้ยเนื่องเป็นเทศกาลปีใหม่นะครับผมต้องมีการ show of force ในจุดต่างๆแล้วก็กวดขันผมยอมรับ
ผมถามประชาชนท่านผลักผมมา
ว่าผมจะต้องตรวจ การเป่าแอลกอฮอล์เช่นกัน
ผมถามไม่ได้หรอครับ
นะครับแต่ผมบอกว่าผมไม่ได้ว่ามาตั้งแบบว่ามาเรียกทุกคนแต่ว่าผมจะต้อง show of force ทุกจุดในเมืองนะครับแต่ถ้ามีจังหวะเนี่ยผมต้องตรวจเพราะ
ผมถามได้ว่าเป็นคำสั่งของใครครับ
คำสั่งของผม
นี่ระดับสารวัตรนะครับกล้อง body camera ก็ไม่มี
เป็นรองผู้กำกับที่นี่รองผู้กำกับปปแล้วก็หัวหน้าจราจร
ครับเป็นรองผู้กำกับที่นี่
นี่ก็ไม่มีครับ
ด้วย
อันนี้นายดาบ
เนี่ยอ่ะเนี่ยยกมือถือเนี่ยมีที่ไหนครับไม่มี
คือเบอร์ผู้การมีนะครับแต่ว่า คือมันเป็น
ไม่มีไม่มีไม่เปิด
เบอร์ผู้การก็มี
อันนี้ไม่มีกล้อง
แต่ว่า
ไอ้นี้ก็ไม่มีเนี่ยอ่ะครับ จุดเป่าเมาเป่าเมาประชาชนไม่มีกล้อง
เรียกมาทางโรงพักเลย
เรียกมาเลย
เรื่องนึงผมบอกว่าตรงนี้ผมไม่ได้ตั้งด่านนะครับผม
ไม่มี
show of force ตำรวจเนี่ย show of force ใช่การ show of force หมายถึงว่าเราจะต้องออกโชว์กำลังในแต่ละส่วนแต่ละส่วนนะครับแล้ว คือถามว่าเรียกไหมตอนอย่างถ้าเจอ
เนี่ย ไปยืนดักนู่นสี่แยกหน้าโรงพักนู่น
เราต้องเรียกบ้างแต่เราไม่ได้ตั้งตรงนี้เมื่อกี้ผมอยู่หน้าเซเว่น
คนละมุมสองมุม สภ.ชุมแพ
10 นาที15 นาทีคือเราโชว์มาแค่10
ตรงสี่แยกอ่ะ
นาที
ไปยืนดักอยู่น่ะสี่แยกอำนวยความสะดวก
คือเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปอีกจุดหนึ่งนะครับคือถ้ามันด่าน
เนี่ยเขาบอกไปยืนดักอยู่ในซอยกันผมก็ตามมา
มีอะไรถูกต้องนะครับ
ใช่ไปยืนดักอยู่ในซอยใช่ไหม
เดินดักในซอย
คุณไปยืนดักอยู่ในซอยเขาแจ้งมาผมถึงมาเนี่ย ไปยืนดักอยู่ในซอย เป่าเมา
เมื่อกี้ก็ยืนดักอยู่ข้างโรงพัก
FC ขี่มาตามผมเมื่อกี้สี่แยกอ่ะ บอกคุณไปยืนดักอยู่ กลางในซอย
อันนี้เขาเรียกยืนดักเขาไม่เรียก
อันนี้ยืนดักแล้วครับ ไม่ใช่ด่านแล้วยืนดัก
คือจริง show of force ตอนนี้กล้องสายตรวจทุกคนมีที่พี่คุยตอนนี้กล้องก็บันทึกอยู่ นะครับสามารถที่จะตรวจสอบย้อนหลังได้แล้วถ้าผมไม่มี
สารวัตรบอกพวกผมมาหาเรื่องดูประชาชนเนี่ยดูเอานะครับ
ที่ทำทุกวันนี้
ประชาชนตัดสินใจเองนะครับ
เนี่ยนะ คือผมถามคุณนิดเดียววันนี้ตายหนึ่งรายนะครับแล้วผมถามว่าผม show of force เนี่ยเมื่อกี้ผมก็ได้กระสุนปืนหลักๆคือผมจริงถึงเรื่องอาชญากรรมแต่ว่านี่เป็นปีใหม่แล้วถ้าเกิดไม่ตรวจบ้างแล้วมันจะตรวจใครได้แล้วคุณรับผิดชอบได้ไหมว่าเวลาพี่เคยเห็นไหมขับรถเมามาแล้วไปชนคน
ชุมแพอยู่ยาก
เนี่ยครับ
อื่นแล้วคนอื่นก็ตายด้วยนะครับ
สภ.
อันนี้บอกตามตรงว่า
ชุมแพครับไปยืนอยู่เนี่ยข้างในซอยนะครับไปยืน
ที่ผมบอกพี่เขาเนี่ย
ดักอยู่ในซอย FC แจ้งผมมาผมก็มาสิครับ
ว่า อะไรอย่างเงี้ยถามเจ้าหน้าที่ถามก็ได้แต่ถ้าคุณไปต่อเขาต่อเจ้าหน้าที่ทุกคนน่ะแล้วเขาจะตรวจได้ยังไงเขาทำงานคือถ้าผมทำผิดตามระเบียบนะคุณดำเนินคดีหรือว่า
ผมเดินมาถามประชาชน
คุณก็แจ้งไปผบเลยว่าเนี่ยชุมแพทำแบบนี้ก็จบนะครับหลักฐานก็มีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดพี่ๆทำกันอย่างเงี้ยพี่ๆเล่นแบบว่าเขาคุยอยู่เขาก็มาตรวจเงี้ยคุณก็เอากล้องไปจ่อแล้วคุณว่าแล้วเขาจะทำงานยังไงคือการตรวจสอบของประชาชนทำได้แต่ต้องไม่ใช่
ใคร พี่อย่าพูดอย่างนั้นว่าเขาเข้ามาป่วน ท่านพูด เอาดิเข้าตัวเนี่ยเข้าตัวเนี่ย
ลืมนะผมพูดอะไรผมรับผิดชอบ ได้
หาว่าพวกเราเข้ามาป่วนเอ้ย
ดูครับ
ดูนะครับ
สายปอครับ
เพราะเราถ่ายสดๆเลยว่าใครเข้ามาป่วนผมไม่ได้เข้ามาป่วน
หมวดของสภ. ชุมแพครับ2 จุดนะครับ
สองจุดเลยนะคุณแพรในซอยสองจุดเลย
แต่ช่วงนี้ไม่นานนะโชว์ฟอ
ตั้งอยู่สองจุด
ช่วงนี้
ต่างๆเราจะถ่ายก่อนถ่าย
สถานการณ์ครับ7 วันอันตรายครับต้องอำนวยความสะดวก
ใช่มันเป็นการแสดงกำลังเพื่อป้องกันอาชญากรรมแต่จะไม่อยู่นานนะคือบางทีถ่ายรูปยูทูบปุ๊บอาจจะเรียกคุยดูนั่นดูนี่เล็กน้อยไม่กี่ครั้งสักไม่เกิน10
ใช่
นาที15 นาทีแล้วเราก็จะไปจุดต่างๆเพื่อให้
กล้อง ท่านยังไม่ติดเลยกล้อง body camera เขาให้ติดทุกนายไม่มีใครติดเลยดูเนี่ยมีใครติดที่ไหนอ่ะ
คนร้ายเนี่ยเห็นว่า กำลังตำรวจมา ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไปเจอถ้าถามเจอมัน
นี่ยังไม่ติดเลย
คือถามว่ามันไม่ค่อยเรียกอะไร คือแต่ก่อนเนี่ย
พรบอุ้มหายก็ใช้อยู่
แต่ก่อนในบาง
ไม่ใช่ไม่ใช้
แต่ผมมองว่าถ้าเป็นตำรวจเนาะ
เพราะ ไอ้นิสัยถือโทรศัพท์ถ่ายเนี่ย
เนี่ยไม่มีกล้องเนี่ย
เรื่อง
บอกแล้วว่ามันยังมีแบบนี้อยู่ในสังคมอยู่
ชอบเอาโทรศัพท์มาถ่ายเห็นไหมเนี่ย
ถ้าผมไม่มีกล้องตรวจแล้ว
เนี่ยล่ะ
นะครับ
ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปนะ
คือตรงนี้คือผมไม่มีปัญหา
มันยังมีแบบนี้อยู่ในสังคมอยู่นะครับ แต่ ตอนที่ปฏิบัติหน้าที่เรียกประชาชนตรวจ
กล้องเสียมั่งกล้องพังมั่งกล้องชำรุดมั่ง
ไม่พากันยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
ครับโชว์ฟอร์การแสดงกำลังเพื่อป้องปราม
แต่เวลามีพวกเราเข้ามาสอบถาม
แต่ผมยอมรับว่า
กลับยกโทรศัพท์ขึ้นมาทันทีเลย
พอประชาชนอยู่นี่ไม่มีใคร
แต่ถ้าเป็นปีใหม่
นี่ไง
ยกเลย
เราก็จะตรวจ
พยายามเอากล้องเดินเข้ามาใส่
หลักพวกอาวุธพวกอะไรอย่างนี้นะครับ
เมื่อกี้ที่ตรวจค้นเขาได้เปิดไหม
รถไอ้พวกรถผิดอะไรอย่างวินัยจราจร
ไม่เปิด
ที่พา
ที่
ไม่มีใครเปิด
กันยืนดักเขาอ่ะ
นั่นน่ะมันเป็นด่าน
ผมเข้ามาไม่มีใครเปิด
เปิดเหรอ
คือคุณไปเรียกตรวจเขามั่วๆอะไรเงี้ยแต่อย่างของเราเนี่ยเบื้องต้นแต่เนื่องจากตอนนี้ต้องยอมรับจริงมันเป็นปีใหม่
เปิดใช่ไหม แล้ว ใครเป็นคนยึดกุญแจรถเขาอ่ะ
พอมันเป็นปีใหม่พี่เข้าใจว่าอย่างนาย
ใครคนยึดกุญแจรถเขา
ใครเป็นคน
อาคาร
ตำรวจ
ยึดกุญแจรถเขา
บอกเปิดท่านรู้ไหม
ตรวจเลย
ไอ้กุญแจเวฟอะ
ใครยึดกุญแจเวฟเขาไว้
ถ้าที่ด่านก็ไม่
ถ้าเปิดแต่ผมถามเลยดิว่าใครยึดกุญแจรถเขา
กล้าตรวจแล้ว นั่นน่ะด่านไอ้ตรงนั้นน่ะ
ก็กลัวเขาหลบหนี
แล้วเราแจ้งข้อหาเขาหรือยังว่าเขาโดนข้อหาอะไร
ฮะ
ใช่ไหมครับแต่ผม
ยัง
ยัง
อ้าว
เรียน
เฮ้ยยังอย่าไปยึดกุญแจเขาดิ
แล้วท่านยึดกุญแจเขาบอกกลัวเขาหลบหนี
มันอยู่ที่มุมมองมันอยู่ที่มุมมองพี่ฮะ
ผมไม่ได้ยึดผมเก็บไว้เก็บไว้ไม่ได้
อ้าว นี่เก็บเขาได้ไงอ่ะ
โอ้ยมั่วอีกแล
ท่าน
แต่ว่าจริงๆผมก็ถ้าบาง
้ว
คนผิดรถไม่ผิด
จุดมันอาจจะมีไปตรวจบ้างแต่ก็
ภาษาชาวบ้านเรียกว่ายึด
ผมมองว่าถ้าบางอย่างเจตนา
ภาษาราชการเขาเรียกว่าเรียกเก็บ
ผมไม่ได้มีเรื่องที่แบบว่าจะไป
แต่การที่คุณจะเรียกเก็บเขาเนี่ยคุณต้องแจ้งข้อกล่าวหาเขาก่อน
อะไร
น่ะยึดเนี่ยน่ะกุญแจน่ะอยู่ในมือเนี่ย
นะ คุณต้องแจ้งข้อกล่าวหาเขาก่อนคุณถึงจะยึด
เนี่ย ถ้าผมมาผมจะได้คืนไหมกุญแจ
ถ้าผมไม่มาคุณจะให้เขาไหม
ให้ผมจะเก็บไว้ทำไม
ฝันไปเถอะ
ท่าน เอ้ย
คันไหนน้องนะเอาคันไหนเมื่อกี้คันไหนไป
คันเว็บมั้ง
คุณเนี่ยทำอะไรเกินอำนาจหน้าที่นะ
คุณไม่มีสิทธิ์ยึดรถเขานะ
ไม่ใช่ว่าเป็นตำรวจและเป็นเทวดาไม่ใช่นะ คุณต้องมีอำนาจและหน้าที่คุณถึงจะทำได้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นตำรวจนะเว้ยเอากุญแจมาเอาบัตรประชาชนมาเอารถมาไม่ใช่อย่าไปหา
ผมมาท่าน ไม่ให้คืนหรอกผมบอกเลย ท่านจะไปหาคำนะไปยึดกุญแจรถเขาอะ
เอากุญแจรถเขามาไว้เฉย
ประชาชนแจ้งความมานะผมบอกให้นะ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเขาไม่ออกไปตรวจยึดเขา แต่ยึดกุญแจรถเขา
ใบตรวจยึดก็ไม่ออกให้เขายึดกุญแจเขาไว้เฉยเลย
ใช่แล้วมันก็จะเป็นว่า ใช่แต่
ชุมแพ
เนี่ยครับตำรวจครับใส่ชุด บริการประชาชนครับยึดกุญแจเขาไว้หนุน ใบตรวจยึดก็ไม่ออกให้เขาเอากุญแจเขาไปกดเฉยเลย
สองจุดเลยครับ
สองจุดเลยสองจุด
วันนี้น่าจะเยอะ นะครับ นับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปนะ
ผมไม่คุยแล้วให้พี่หนุ่มคุยเถอะ ยืนดักเขาหนู ในซอย
ถ้าอธิบายอย่างนี้ใครอยากฟังก็ฟัง
ผมไม่ฟังแล้ว โอ
ไม่มีป้ระโยชน์
เนี่ยมายืนดักอยู่ในซอยเนี่ย
ดูดิ พากันยืนดัก พากันยืนดัก
ผมมาถามดีๆมาผลักผมออกเอ้ย มันใช่ปะล่ะ
เฮ้ยชุมแพก็ทำอย่างนี้ เกี่ยวการตั้งจุดตรวจเกี่ยวการตั้งจุดสกัด
ทำขู่ขั้นก็กลัวทำไมอ่ะกล้องอ่ะ ทำขู่ก็ทำไปสิก็กลัวทำไม
ว่า โชว์ฟอสจะมากกว่านั้นนะครับเราจะดูที่ว่าน่าสงสัย
ตัวเองกล้องไม่ติดเนี่ยกล้อง body camera หาจับประชาชนน่ะมีไหมล่ะ ไม่มีกล้องเลย 3-4 นายผมถามหน่อย กล้อง body camera ตัวเองยังทำไม่ถูกระเบียบเลย ท่านพูดได้ของท่านคนเดียวเลยของตัวความผิดตัวเองกล้องไม่ติดกันกันไม่พูด ความผิดตัวเองเห็นชัดอ่ะ คำสั่งเขาก็มีอยู่ว่าปฏิบัติหน้าที่ต้องติดกล้องทุกนายไม่ใช่ไม่ติด
ใช่
มันต้องมีครับ
เต็นท์โน้นน่ะ จะออกรบไหนไม่รู้
ด่านจุดตรวจจุดสกัดมันต้องมีกลวยมีป้ายครับไม่ใช่มายืนดักอย่างนี้ เนี่ยมายืนหัวมุมเนี่ยคนละจุดเนี่ยเขา FC แจ้งมาเนี่ย ผมก็เลยรีบมา เพราะสภ.เดียวกัน
เห็นหน้าเขาตื่นอยู่
ก็ว่าไปถ่าเอายุดลั่นเรารถกันไปจัง
เราถามประชาชนว่าโดนอะไรจุดเป่าอะไรเป่าเมา มายืนเป่าเมา แต่กล้องตัวเองไม่เปิดมายืนเป่าเมาประชาชน
หมวกทองชุมแพวันนี้น่าจะมาอยู่ตรงนี้หมดแล้วอ่ะ
โน่นก็แรกสี่แยกเดินเข้าสอนอไปหมดแล้วสภ.หมดแล้ว
เมื่อกี้อยู่หน้าโรงพัก 5-6 คนเมื่อกี้ สงสัยน่าจะมารวมกัน
ถึงว่าเห็นนั่งมอไซค์ขับไปชุดหนึ่งอ่ะน่าจะโดนอะไรไม่รู้
เป็นระดับพันตำรวจโท ท่านรู้ท่านแค่รู้ แสดงว่าท่านต้องมีความสามารถนะครับ
ยึดกุญแจมอไซค์เข้าไว้ ใบกดยึดก็ไม่ออกให้เขา บอกเก็บไว้ให้ไม่ต้องไปเก็บให้เขากุญแจครับเขาเก็บไว้เองได้ประชาชนอ่ะ
มีอะไร ที่ความสามารถเหนือ
ให้พี่หนุ่มก็คุยเนี่ย
บอกพี่เลยว่ามีความสามารถ
ผมไม่คุยแล้ว
ต่างๆมันจะได้
ตัวเองไม่ติดกล้อง body camera อะไรมาบัดได้ที่ เป่ามาคนอื่นเขา ยังทำไม่ถูกระเบียบเลย
แต่ ดุลพินิจของพันตำรวจโทบอกว่าผมมาหาเรื่อง
หาว่าผมมาหาเรื่องเอ้ยคุณ
พระเจ้า
เขาบอกว่าผมมาหาเรื่องแจ้งความจับเลยครับท่านมีอำนาจอยู่แล้ว
ใช่ก็ผมมาหาเรื่องแจ้งความจับเลย
กฎหมายอยู่ในมือ
แจ้งได้เลย
ท่านแจ้งเลย สมาคมนักรบด่าน
ไลฟ์สดอยู่หน้าไลฟ์เนี่ยผมจะไปหาเรื่องพี่ทำไม
พร้อมสมาชิก มาหาเรื่องตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่แจ้งข้อหาได้เลย
เราสั่งมาขาไม่ดีผลักเราออกอีกเอ้า ผมก็อยากรู้จากปากประชาชนว่าคุณโดนจับเรื่องอะไรกัน
ไม่เอาแล้วเนี่ย ลงชื่อจับกุมให้หมดเลยที่ยืนอยู่เนี่ยต้องลงชื่อร่วมกันจับกุมทุกคนนะ
เก็บภาพมาหมดแล้วถ่ายไม่ลง ใช่
ใช่
ลงชื่อเต็มหน้ากระดาษไปเลย
ไม่ใช่ว่าไปลงชื่อแค่2-3 คนไม่เอานะเนี่ยยืนอยู่ 7-8-9 คน
ตัวเองกล้องไม่ติด
ลงให้หมดเลย
มาหายืนดักอยู่เนี่ยหัวมุมเนี่ยป้ายกลวยก็ไม่มี
มันจะได้บันเทิงทีเดียวจบนะครับ
จริงๆต้องขี่นู่นกระเวนดูนู่นกระเวนดู
เราเห็นพวกท่านมายืนดัก เราในฐานะสมาคมนักรบด่าน เราสงสัย
คน เนี่ยครับ
เราลงมาสอบถาม
ดูไปนะครับสภ.
แต่พันตำรวจโทบอกเรามาหา
ชุมแพ มีสองที่ดักอยู่สองที่นะครับ ไลฟ์ที่แล้วตรงนู้นหัวมุมหน้าสน
สงสัยจะเป็นกลยุทธ์วางดาวกระจายมั้งวันนี้
สภ.
เรียกหัวมุมตู้ยามเลย
ใช่หัวมุมตู้ยามถามว่าทำอะไรยืนเฉยๆกลับไปยืนดัก
พอไปถามเดินเข้าสอนอหมด
เอามองอยู่
ขนาดผมบันทึกวิดีโอได้ยังแถ
มันเป็นไรล่ะกล้อง
ขนาดมีหลักฐานยังกล้าแถที่ดู
เนี่ยมันโกหกไม่เป็น
เขาแถลงไม่ได้แถ
ใช่
หมอแถลงเขาแถลงแถลงแถลง
ถามว่ายืนทำอะไรยืนเฉยๆ
ถ้าเกิดเราไม่มีหลักฐานนี่เราบอกเลยว่าโอ้โหเถียงไงก็ไม่ชนะ
ใช่ก็เหมือน
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพวกผมไม่มีเครื่องแบบพวกผมไม่มีดาว
ถ้าคนธรรมดานะมันเจอระดับสารวัตรพูดนะไม่มีทางทันประชาชนธรรมดา
ใช่
แต่เพิ่นผมเอาภาพวิดีโอเป็นหลักฐาน
ใช่
พูดไปก็เท่านั้น
สารวัตรเห็นกล้องไม่ได้ เห็นกล้องแล้ว
พูดมาเขา
ไม่ดี
ก็อธิบายในเรื่อง เข้าข้างตัวเอง
สภ.ชุมแพขอนแก่นครับ
ขอนแก่นขอนแก่นครับชุมแพ
ใครที่เข้ามาก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ ผู้การขอนแก่นได้ เห็นถึงวิธีการยืนดักจับของหมวกทองสภ.
ยืนดักไปเท่าไหร่กล้องก็ไม่เปิดด้วย
ชุมแพ กล้าพูดไปเลยว่าเป็นการยืนดักจับ
กล้องก็ไม่มีด้วย บอกยืนเป่าเมาเอาเป่าเมา
จุดตรวจ
เป่าเมากลวยไม่มีเลยเป่าเมา
ไม่ใช่ จุดสกัดก็ไม่ใช่ แต่เป็นการยืนดักจับตรงหมวก
ไม่เข้าข่ายสักอย่าง
ยืนดักจับกันเอาเลยมอไซค์คันไหนมาไฟฉายส่องปุ๊บไฟฉายส่องปุ๊บ นี่คือหมวกทองของสภ.
แต่เวลานี้โหเปิดเต็มเลยกล้องอันนี้เปิดกล้อง body camera เต็มเลย
พอพวกผมมาปุ๊บ body cam ทำงานทันทีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มาเปิด เต็มเลยกล้องทั้งกล้องคาเมล่าทั้ง
สีฟ้าขึ้นกับพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
กล้องโทรศัพท์นี่เต็มไปหมด แต่เวลาจับประชาชนผมไม่เห็นมีใครถ่ายเลย
พอพวกผมไม่มาโอ้โหกล้องเสียกันละนาวเลยมีแต่กล้องพังๆ
สาวกล้องมาไหนกล้องพังกล้องเสียเอ้า แล้วคุณไปยืนทำไมกล้องพังกล้องเสีย
เป็นกำลังใจให้กับ ชุดปราบปรามสภ.ชุมแพจังหวัดขอนแก่น
แล้วเปรียบคุณทำไม่ถูกเลยอ่ะแล้วไปจับประชาชน
แล้วมีการจะยึดกุญแจรถเขาเลยนะยึดกุญแจรถเขาโดยไม่แจ้งข้อ
เดี๋ยวผมดูพรบคันนี้แล้วปีไหน ก่อนแล้วใช่ไหม ราคาดีโดนอีกอ่ะ
ถ้าไม่ออกก็อ้างมารถเข้า
รถเข้าก็โดนอีกอ่ะ
ภาษาชาวบ้านเรียกว่ายึดภาษาตำรวจเรียกว่าเรียก
เนี่ย ถ้าเราไม่มาก็ไม่ได้กุญแจคืนผมบอกให้
กฎหมายพรบจราจรที่เขาบอกว่า ตำรวจจราจรสามารถเรียกเก็บใบขับขี่เป็นการชั่วคราวได้เป็นไง แต่จริงๆแล้วเขาก็ยึดเลย
อย่างนี้พอดีทุกอย่าง
ไม่เรียกเก็บหรอกเขาเรียกว่ายึด
พอแล้วนะครับแล้วมากันบางคนเขาก็อยู่เขาก็ไปแล้วไปก็ไปเจอกันก่อนนะส่วนใครผ่านไม่ผ่านว่ากันเครื่องละเอียดอยู่ตรงนู้น
กองยังไม่ติด body camera เลย
เครื่องนี้ ครับว่า
จับเขาเป่า
ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเกินแต่ว่าถ้าไปเป่าจริงแล้วมันอาจจะไม่เกินก็ได้ ไม่แต่บางคนเป่ามันไม่ถึงบางทีมัน48มันอะไรเงี้ยบางทีอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยสติดีๆเนี่ยอาจจะรอด
ไม่ใช่ด่านนะครับไม่ใช่จุด ยืนดักครับยืนดักในซอย
เนี่ยคนขับข้างทางไม่ทันไม่กี่ชั่วโมง
ไม่มีด่านไม่มีจุดตรวจครับยืนดักเฉยๆ
อย่างนี้ยังไงก็ต้องไปตรงนู้นนะครับเดี๋ยวพี่จะต้องไปโชว์ว่าเขาจุดใหม่ละ ไปเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนนะแล้วเดี๋ยวลองดูเป็นเคส by เคสแต่ละคนมาว่าคนไหนผ่านไม่ผ่านครับเครื่องละเอียดอยู่ตรงนู้น
ถึงเป่าตรงนี้ก็ไม่น่ารอด
ไม่แน่มันลง ชั่วโมงละกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้
นั่งรอ
ไม่ เนี่ยครับเดี๋ยวพี่ต้องไปจุดต่อไปเนาะ
ก็รอ
ครับ
ที่หาไปเป่าแล้ว
ค่า
เอ้าทีมงานเนาะ
เวลา
คุยกับพวกเราตรงนู้น
ใช่
เพราะตรงนี้มันอยู่นานแล้วเดี๋ยวพี่เราค่อยตรวจไปรับนะเดี๋ยวมันจะไม่
ไม่มีกล้องอ่ะดูนะครับเนี่ยมีกล้องที่ไหนไม่มี
มีใครบ้างอ่ะ
ระดับ
คันไหนของน้องคันไหนของเราคันไหนเนี่ยไอเนี่ยน่าจะรอดเนี่ยมา
กับ กองไม่มีเลย
ผมกลับบ้านใหญ่นะเดี๋ยวกลับไปเอง
ขับเองแล้วตำรวจขึ้นด้วยแล้วกันนะงั้นตำรวจคนนึงครับ
มันช่วยบางอย่างที่รถมากับผู้ใดยุ่งกินอย่างที่กับพี่กับพี่ชายครับ
หา
เวลานี้นะไม่บันทึกภาพ
ใช่
เวลา ยืนคุยกับเรานี่เอาโทรศัพท์
บันทึก
เขาขับรถเราไป
ขึ้นมาถ่ายดีจัง
เนี่ย
ขึ้นไปก่อนก็ได้
คุณเอาผู้ต้องหาไปเนี่ยเอาผู้สงสัยเนี่ยคุณไม่บันทึกภาพเลย
เดี๋ยวนี้ลองไปก่อนลองไปนั่งเล่นสักพักนึงมันอาจจะลดลงเรื่อยๆ90เนี่ยไอ้นั่นตอนแรก64เหลือ50 40กูไปนั่งเล่นก่อนแล้วไปเป่าเพราะผลยืนยันอยู่ตรงนู้นนะถ้าเราเป่าผ่านไม่ค่อยว่ากันไปนั่งตรงนู้นก่อน
พูดถึงกินม้ามันก็มีอยู่แล้วแหละครับผมตรง
มันมีแต่มันอาจจะไม่เกินไงนะเพราะบางคนมันก็ไม่เกิน
ไม่ถ้าเรามีใบขับขี่ก็50
สภ.ชุมแพ
มิลลิกรัมใช่ไหมพอ50 มิลลิกรัมถ้าเกิดเป่าขึ้นมาสัก55 56ผมเชื่อว่าระดับสารวัตรน่าจะมีดุลพินิจ
ครับก็ลองดู
ผมเชื่อว่านะ
ลองดูไปนั่งดูก่อนใช่ลองไปนั่งดูก่อนั
ระด บพันตำรวจโทนี่น่าจะมี
คือจริงๆพวกผมเนี่ย
ระดับรองผู้กำกับ
ดุลพินิจ
ใช่ไม่ได้ว่าจะมาเป็นเอาตรงเอาตายเพราะค่าปรับอะไรมันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่เพียงแต่ว่าบางทีถ้าไม่ตรวจบ้างเลยอ่ะ
ท่านยังไม่ติดเลย
วันนี้ก็ตายไปหนึ่งนะครับมันก็ต้องตรวจบ้างให้เขารู้บ้างว่าตรวจอะไรนะครับไม่งั้นไม่ตรวจเลยมัน
ไอ้
ต้องคิดถึงความเสียหายเวลามันไอ้นี่นะพี่นะผมบอกขออนุญาตคุยกับพี่หน่อย
ท่านคุยท่านคุย
เอางี้สารวัตร ฟังผมนิดนึง
บางทีมันไปชนคนอื่นตายไงไม่ใช่หรอก
ฟังผมนิดนึง การตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ยสมาคมนักรบด่านเถื่อนพวกผมสนับสนุนอยากให้มีทั่วประเทศ แต่จุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำเป็นตัวอย่างนั่นก็คือสน.ทองหล่อ
เราอยากให้ทำแบบนั้น
ผมไม่ทราบ ว่าท่านได้ติดตามไหม
ผมไม่ได้ติดตามหรอกครับ
ได้ไหม
อนุญาต
ผมเนี่ยเป็นคนถูกรับเชิญจากท่าน อะไรนะสุวัฒน์
แจ้งยอดสุข
ท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเชิญให้ผมเป็นสื่อไปนำเสนอ
ระหว่างนี้ทีมงานเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนไปเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ครบนะครับเดี๋ยวมันต้องตรวจคนอื่นด้วยเนาะ
โอ เค
นะยินดีนะครับ
เพราะฉะนั้น
ขาดเหลือนิดหน่อยนะท่านสารวัตรขอให้ใช้ดุลพินิจ
เดี๋ยวครับได้ คือจริงๆก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าดุลพินิจผมมันอันตรายไหมผมมองว่า
ครับ
คืออย่างนี้นะผมมองว่า
อันตรายไหม
ถ้าเกิดผลมันออกมาผมก็คงต้องทำตามนั้น
ใช่ครับ
แต่บางทีถ้าเขานั่งไปแล้วผลมันอาจจะลดไปมันก็เป็นเรื่องของเขา
เขาดื่มน้ำเราค่อยวัดก็ได้
ครับ ตรงจุดนั้น ใช่ครับมันอาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าถ้าความผิดมันปรากฏผมใช้ดุลพินิจมันไม่มีกฎหมายให้อำนาจต้องขออนุญาตนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป่าแล้วมันมีจังหวะรอแล้วมันผลมันอาจไม่เกินเนี้ยเป็นอีกเรื่องนึง
ครับให้เขานั่งดื่มน้ำสักพักนึงแล้วค่อยวัด
ครับโอ้หลายคิวครับมันมีเยอะ
ลงไปแล้วครับ
ก่อนนะตอนก่อนเสร็จเดี๋ยวต้องไปตรวจจุด
นี่อย่าว่านะ
หายากเดิน
อย่าว่านะคลาสสิกนะเนี่ย
อะไรนะ
รุ่นคลาสสิก ไหนผม3,000
ขออนุญาตนะครับ
ครับผมเชิญ
เชิญครับ
เลยครับ
ลองเบิ้ง ลองไปเบิ้ง
เครื่องฮอนด้าดีมคนนี้น่ะ
เขาก็ว่า
ธรรมดาเลยน่ะ
อย่ารถกลาง
เฮ้ย
ญาติดีโอ้โหเราเข้ามาถาม หัวกล้องผลักเราออกใหญ่เลย
ครับเสียหายที่สุด
ครับไปแล้วครับ เอาสภ.มีโคเคสธรรมดา แท่งธรรมดา ใช่
แต่ตัวสลิปอาจจะมีค่าสลิปไม่ได้มา
ไม่มีนู่นใน
แล้วมาวัดทำไมเพื่อเบื้องต้นทำไมไม่เอาเครื่องตัวมีค่ามาเลยถ้าจะ
เขาก็จะยกไปนู่นไง
เอ้ย สุดยอด นะครับ
เนี่ยครับไปแล้วครับไปหมดแล้วครับสภ.ชุมแพ เรามาถามดีๆ นั้นเราจะ ไปแล้วนะครับ เราไม่ได้สนับสนุนคนทำผิดนะครับ เราแค่สงสัย คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับพี่สวัสดีนะครับสวัสดีครับ